สวัสดีครับ ทีมงาน Energy เจ็ดแปดเก้า วันนี้เรามีเครื่องสับย่อยอเนกประสงค์ขนาดเล็กครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนี้สามารถใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟบ้านได้เลยครับ ตัวนี้จะมีใบมีดตัดทั้งหมด เก้า ใบ ตะแกรงจะเป็นตะแกรงขนาด หก มิลลิเมตรนะครับ
ขนาดช่องรับงานมีขนาด
ส่วนช่องรับงาน
สิบเอ็ดคูณสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ตัวช่องรับงานนี้จะมี พลาสติกกันสะเก็ดไหลกระเด็นย้อนออกมานะครับ เพื่อเป็นตัว safety วันนี้เราจะ มีวัสดุมาทดลองสองชนิดนะครับ ชนิดแรกเป็นขวดประเภทบางนะครับ เป็นขวดเพชร ชนิดที่สองนะครับ จะเป็นกระป๋องซึ่งจะมีความหนามากกว่าขวด เป็นกระป๋องที่ทำจากเพชรเหมือนกัน
ดูการทดสอบเครื่องนะครับ เริ่มแรกเราทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ จากนั้นนำวัตถุดิบใส่เข้าไปในเครื่องได้เลยครับ